สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรานะคะ SISSY GO ROUND วันนี้นะคะเราจะมาดูนี่เลยรายการใหม่นะคะ สนุกไปเรื่อย อี พี หนึ่งก็คือแก๊งพระจันทร์มันไก่มาเองเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะน่ารักแค่ไหน คงไม่เศร้าเหมือนในเรื่องเนาะไปเดี๋ยวเราเริ่มเลย
พระจันทร์มันกระตากกระตาก
พระจันทร์มันทองหยิบ
ฮะพระจันทร์มัน lollipop ครับ
พระจันทร์มัน
ฮะ
ไม่รู้ว่าทำไม
ได้ไหม
ตามลูกแกล้งตายอีกแล้ว
สวัสดีครับชาวสนุกวันนี้มาสนุกไปเรื่อยกับพวกเรานะฮะ ไป
Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่
เย้
สวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับรับบทเป็นลุงจิมครับ
สวัสดีครับผมมิกครับรับบทเป็นเวิร์นครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สครับรับบทเป็นอารันครับ
สวัสดีครับผมข้าวตังครับรับบทเป็นไก่ป่าครับ
สวัสดีครับผมโฟร์ทนะครับรับบทเป็นลีมิงครับ
สวัสดีครับผมเจมีไนน์ครับรับบทเป็นฮาร์ท
เสียงหล่อมาก
พวกคุณพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เราจะมาเล่นกันนะคะในโจทย์ที่มีพระจันทร์มันจุดๆๆเดี๋ยวเราจะให้หมดไปใครช็อตโดนทำโทษนะจ๊ะ
โทษก่อนเลย
ฉันเชื่อพวกเธอทำได้ถ้าพร้อมแล้วกับหมวดแรกพระจันทร์มันจุดๆๆคำกริยาค่ะ
พระจันทร์มันเดิน
พระจันทร์มัน
เลิศพระจันทร์มันวิ่ง
พระจันทร์มันลอย
พระจันทร์มันว่าย
พระจันทร์มันนอน
พระจันทร์มันมัน
หนึ่งสอง
กระตากกระตาก
พระจันทร์มันจึ้ง
พระจันทร์มันนอนพระจันทร์มันนอน
ไปแล้ว
พระจันทร์มันนอน
เร็วจังเร็วจัง
ผมสงสัยว่าคำว่าเลิศกับคำว่าจึ้งมันเป็นกริยาเหรอครับมันเป็นกริยาเหรอครับ
มันเป็น adjective ป่ะ
คำคุณศัพท์ปะ
ขออนุญาตโทรหาคุณทอม
คำกริยาคือการกระทำใช่ไหมครับ
อันนี้มัน adjective ปะ
ใช่ adjective
มันคือ adjective ปะ
มันเป็นการชมไงว่าเออพี่เนี่ยจึ้งมาก
อ๋อแบบอย่างนี้ใช่ไหมจึ้งมาก
มาก
มาก
อ๋อ
คือจากชุดที่เขาใส่มามันจึ้งจริง
มันจึ้งมาก
อ๋อคือมันเป็นคำพูดที่มีการกระทำด้วย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อันนี้ถูกใช่ไหมถูกถูกไหม
ฉันว่าครูทอมน่าจะตีอยู่แต่ว่าด้วยความรักก็ให้ผ่าน หมวดต่อมาพี่เอิร์ธตอนนี้ก็คือแพ้นะจ๊ะ
แพ้อดอดเล่นใช่ไหม
อดเล่นแล้วเหรอ
ตอบมาพระจันทร์มันจุดๆสัตว์ค่ะ
พระจันทร์มันไก่
พระจันทร์มันแมว
พระจันทร์มันหมาฮะ
พระจันทร์มันกุ้งครับ
พระจันทร์มันปลาครับ
พระจันทร์มันแมลงครับ
พระจันทร์มันเห็ดพระจันทร์มันเห็ดพระจันทร์มันเห็ด
เดี๋ยวนะ ลูกจะจะให้ชาเลลูก
ผมว่า
เชื้อรามันไม่ใช่สัตว์
เห็ดอยู่ในอาณาจักรฟังใจ
เป็นฟังใจ
มันเป็น
นี่สัตวแพทย์นะจ๊ะ
มันอยู่ในอาณาจักรคิงดอมไหนฮะ
แต่มันไม่ได้อยู่จัดอยู่ในหมวดของสัตว์ไงมันเป็นฟังใจ
เป็นเป็น
อ้าว
อ้าวก็ได้อะ
ก็เป็นสัตว์เหรอไม่สัตว์ไหม
ความก้ำกึ่งไงเห็ดมันจะมีความเหมือนเป็นพืชผสมสัตว์อยู่แต่มันไม่ใช่สัตว์ไง
แล้วมันเป็น
แต่จะให้ไหม
ถ้าคุณ challenge แล้วแพ้นี่คุณคุณแพ้นะ
อ้าวเหรอผมแพ้เหรอ
เอออะยังไงยังไง
ขออนุญาตเปิดวิกิพีเดียนะ
เห็ดได้รับการจัดเป็นอาณาจักรเห็ดราหรือฝังใจที่แยกออกจากสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์กลุ่มพืชและสัตว์
ไม่ใช่ด้วย
ยอมแพ้ยอมแพ้
ไม่ใช่เลยเป็นกลุ่มฉลา
คือลูกกับหลาน
เป็นคนเดียวที่อยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ต่อไปค่ะ MoonlightChicken
อุ้ยฝั่งนี้เหลือครบสาม
พระจันทร์มันอาหารค่ะ
พระจันทร์มันข้าวราดแกง
พระจันทร์มันแกงฮังเลฮะ
พระจันทร์มันต้มยำกุ้ง
พระจันทร์มันเทศครับ
พระจันทร์มันแหนม
พระจันทร์มันแกงส้มฮะ
พระจันทร์มันกะเพราครับ
พระจันทร์มันพะแนงครับ
พระจันทร์มันปีกไก่ทอดครับ
พระจันทร์มันแกงไข่เจียวครับ
พระจันทร์มันกุ้งสับครับ
พระจันทร์มันบะหมี่ปูครับ
ฮะพระจันทร์มัน lollipop ครับ
พระจันทร์มันถ้วยฟูฮะ
พระจันทร์มันเค้กครับ
พระจันทร์มัน
หนึ่ง
มันมันทองหยิบมันทองหยิบ
พระจันทร์มันทองหยอดครับ
พระจันทร์มันฝอยทองนะ
พระจันทร์มันขนมถ้วย
พระจันทร์มันทองม้วนครับ
พระจันทร์มันช็อกโกแลตครับ
พระจันทร์มันเคฟ
พระจันทร์มันทองกรอบครับ
โอ้โห
ทองกรอบ
พระจันทร์มันขนมต้ม
พระจันทร์มันถ้วยฟู พระจันทร์มันถ้วยฟูพระจันทร์มันถ้วยฟู
เฮ้ยสาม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 
เอาซ้ำแล้วเหรอ
เราชนะแล้ว
เออใจ
แบ่งกันเองแล้วตอนนี้
ไปหนึ่งรอบไปแล้ว
พวกคุณจะต้องเล่น character
ใจ
คู่ของคุณในซีรีส์ให้เหมือนจนกว่าคู่ของคุณจะพึงพอใจ
อะไรอะไรกันเนี่ยสามคน
ดูหน้าพี่เอิร์ธดิผะอืดผะอม
น้องก่อนเลยดีกว่าไม่ให้น้องก่อนเลยดีกว่าไม่ให้น้องก่อนเลยดีกว่า
พี่พัฒน์กับคืนวัฒนาเศรษฐ์นะคะอ่ะเริ่มที่เจมีไนน์ก่อน
ง่ายยังไงวะอันนี้ไม่ต้องใช้เลยไอ้อันนี้ต้องใช้เพราะเป็นเพราะเป็นรีวิว
มึงกับกู ถูด้วยกัน
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง action ค่ะ
มึงกับกูถูด้วยกัน
อ๋อมันเป็นรีมิง
เราเล่นเล่น
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วคุณแบบว่าอยู่กับ character นี้มานานคุณจะให้เขาผ่านไหมเขาเล่นเหมือนคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยติดติดตรงไหนติดตรงไหน
มันน่ารักไป
โอ้ยอันนี้อวยอะ
รีมิงเนี่ยต้อง
ขอไม้ด้วยค่ะขอไม้ด้วยค่ะ
รีมิงเนี่ยต้องมีความเข้มหน่อย
อ่า
รีมิงเข้มเหรอ
เข้มเหรอ
น่ารักไปหน่อย
เมื่อกี้น้ำตาลลอยพี่ขอน้ำตาลสักเท่าไหร่ดีคะประมาณ
น้ำตาน้ำตาเลย
น้ำตาลน้ำตาลหวานอะไรเงี้ยแบบมันต้องลดลงอีกกี่เปอร์เซ็นต์
น้ำตาอะไร
ความหวาน
ความหวานไปไง
ความหวานความหวานขอเอาสักสามช้อนชา
แล้วเมื่อกี้
น้องไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะ
สิบช้อนชา
ถ้าพร้อมแล้วสาม
ดูอ่ะ
action
เอาน้ำตาล
มึงกับกู
เขามาเข้มนะ
ด้วยกันเข้มพอไหมเข้มพอไหมเข้มพอไหม
เออพอดีกูไม่กูไม่รู้เรื่องกูแปลไม่ออก
สอง
ภาษามือต้องเปย์นะครับบอกเลยฮะ
ไม่รู้ว่าทำไม
inner inner ได้ inner ได้
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยนิ่งนิ่ง
เฮ้ยอันนี้ได้โอเคได้
ไม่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 แก้ตรงไหนใช่ไหมครับพ่วงกับพ่วงกับไม่แก้นะ
เออแก้ตรงภาษามือนิดหน่อยครับแต่แต่โอเคถือว่าไม่ตกใจ
อ๋อมาแล้ว
ดีนั่นดี
ผมหายเมาแล้ว
พี่เอิร์ธต้องเล่นบทนี้เหรอ
แล้วผมก็ยังไม่อยากกลับด้วย
คู่นี้แล้วค่ะ
พร้อมยังฮะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
คืนนี้ผมขอนอนที่นี่ได้ไหมได้ไหม
แหละตายแหละ
กัดหูกัดหูกัดหู
ไม่ต้องกัดนะ
กันถูกกันแล้วก็ยุ
ใครกัน
คล้ายไหมคล้ายไหมติดตรงไหนไหมครับพ่วงกับ
ยังห้อยไม่เท่า
อืมไม่ไม่เท่า
มีเทคนิคยังไง
ไม่ step ยืนมันต้องแบบไล่จากคางขึ้นไปก่อน
ซีรีส์
เออแต่ให้แต่ว่ามันแบบมันแบบ
อันนี้อาจจะดูดูดูแบบ
เลิศ
อะไรนะ
เลิศเลิศ
ปุริเย่
ปังปุริ
ปังปุริเย่เลยอ่ะปังปุริเย่เลยอ่ะ
โอเค Moonlight พระจันทร์มันไก่
สวัสดีครับพวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่นะฮะ stream ที่เดียวบน Disney Plus Hotstar นะครับผม เวลา หกโมงเย็นนะฮะ ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีครับ
น่ารักมาก
น่ารักทุกคนเลยน้องโฟน่ารักมากเลยอ่ะ
ตลกโฟอะเอาน้ำตาลมาทำอะไร
แล้วก็ไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเอาสามช้อนชา
ไม่ทันมุกไก่เลย
อืมเอ็นดูอ่ะน่ารักมากเลยเจ้าโฟแล้วก็แกล้งตายอีกแล้วคลิปนี้
แกล้งตายสู่คลิปเลยน่ารักมากมากน่ารักมากมากไปตามดูกันได้นะคะกับสนุกไปเรื่อย อี พี หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะส่วนใครอยากดูพระจันทร์มันไก่ดูได้ทางไหนนะ
Disney Plus Hotstar ค่ะแล้วก็
Sissy Go Round
Sissy Go Round
ได้ไหม
ขายช่องหน่อยอ่ะฝากติดตามนะคะพระจันทร์มันไก่แล้วนักแสดงจากซีรีส์เรื่องพระจันทร์มันไก่กันด้วยนะคะทุกๆคู่ทุกๆคนน่ารักกันมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ